คนเหนือฅน ตอนที่ 7 เมฆา คม และตะจุนหาทางช่วยเนตรดาวพ้นจากทหารหื่น และพวกเขายังเล่นงานพวกมันตายหมด และช่วยอองเลกับชาวบ้านทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นอองเลนำเหล้ามาเลี้ยงตะจุนเพื่อนเกลอ ขณะที่ชาวบ้านช่วยกันลำเลียงศพทหารไปฝัง ทหารพวกนี้เป็นทหารฝ่ายไหน คมถามด้วยความสงสัย อองเลบอกว่าเป็นพวกพันเอกจอมเมือง น้องนายพลจอมศึก เมฆาได้ยินก็หูผึ่ง รำพึงออกมา น้องนายพลจอมศึกงั้นเหรอ เอ็งรู้จักนายพลจอมศึกด้วยเหรอ ไอ้เซลแมน ตาจุนถาม เมฆายังไม่อยากจะเผยตัว ก็พอดีเนตรดาวนึกได้แทรกขึ้นมา ที่แท้วันนั้นนายก็ไม่ได้ไปเที่ยวผู้หญิงโสเภณี เธอหมายถึงวันที่ไปเจอเมฆาในบาร์ของเรืองเดช ซึ่งเมฆาก็ยอมรับ แต่พูดเสียงเบาได้ยินกันแค่สองคน ผมตามนายพลจอมศึกมาตั้งแต่ที่บาร์ของนายเรืองเดช และรู้ว่าคนของไมเคิลฆ่าเขา แต่จุนจับตามองก่อนถามอีกครั้งว่า ตกลงเอ็งรู้จักนายพลจอมศึกด้วยเหรอ ฉันแค่ได้ยินชื่อ เมฆาเฉยๆ คมมองเขาอย่างจับผิด คิดว่าต้องเป็นตำรวจแน่ เนตรดาวรีบกลบเกลื่อน งานเนี้ยมันเกี่ยวข้องหลายฝ่าย และฉันว่ามันต้องเกี่ยวกับการปล้นยาเสพติดของกลางด้วย ฉันต้องการตัวนายเรืองเดช มันไม่ใช่หน้าที่คุณไม่ใช่เหรอหมวด คมติง ตำรวจทุกนายมีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ ไม่มีแบ่งว่าใครทำหน่วยไหนหรือหน้าที่อะไร แต่ผมว่านายเรืองเดชไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเดียวกันก็ต้องปกป้องกันอยู่แล้ว เมฆาพูดพรวดไม่เกรงใจ เล่นเอาคมไม่พอใจจ้องเขาตาขวาง ถามว่านายเป็นใคร เกี่ยวอะไรด้วย เมฆามัวนิ่มทันที ก็ฉันมาช่วยแฟนฉันไง แฟนอะไร พูดดีๆนะ เนตรดาวตาเขียวจะเอาเรื่องเมฆา ตาจุนเลยต้องช่วยสงบศึก เอาละเอาละ พอได้แล้ว พวกเรามีเป้าหมายเดียวกันที่จะไปช่วยนายเรืองเดช ก็ควรจะร่วมมือกัน เอาคนออกมาก่อน แล้วค่อยว่ากัน ทางฝ่ายแสงฉายกับคิมหันที่ได้ห้องพักแล้ว แถวตลาดเมืองฝาง เธอและเขาอยู่ร่วมห้องมีเตียงเดียว คิมหันจัดแจงแบ่งครึ่งนอนคนละฝั่ง แต่หญิงสาวไม่โอเค บอกให้เขาไปนอนที่พื้น คิมหันบ่นกระปอดกระแปดแต่ก็ยินยอม จากนั้นทั้งคู่ก็ผลัดกันอาบน้ำ เสร็จแล้วจะไปเดินเล่นที่ตลาด ด้านคณะของสิงขอนต้องระเห็จไปนอนรีสอร์ทเล็กๆ ห่างจากตลาดพอสมควร ตกเย็นพวกไอ้จอมขออนุญาตออกไปหาอะไรดื่มที่ตลาด สิงขอนไม่ว่าแต่กำชับไม่ให้ไปก่อเรื่อง ครั้นพวกสมุนไปแล้ว สิงขอนก็หารือกับเชนตามลำพัง จบงานนี้เราก็เป็นใหญ่ที่สุดแล้ว แกจะทำแบบนั้นกับอาแกจริงๆหรอ ใช่ อาฉันใจอ่อนเกินไป นับวันยิ่งอ่อนลงทุกที แบบนี้จะเป็นใหญ่ได้ยังไง อาจเป็นเพราะลูกสาวก็ได้ พราวฟ้าน่ะเหรอ ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าพราวฟ้าแต่งงานกับฉันแล้ว ทุกอย่างก็จะราบรื่น หมดปัญหา รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีอิทธิพลต่อนายเหลือเกินนะ คนเนี้ยฉันยกให้อยู่เหนือชีวิตฉันเลย สิงคอนไม่ได้พูดเอาสนุก สีหน้าและแววตาเขาจริงจัง รักพราวฟ้ามาก เรืองเดชกับพราวฟ้ายังคงถูกขังรวมอยู่กับพันเอกจอมเมือง ภายในอาณาเขตของไมเคิล สามคนสนทนากัน ฉันบอกนายจริงๆนะ เรืองเดช ฉันก็อยากจะเลิกแล้ว ก็ออกจากวงการยาเสพติด ผู้พันถึงขายโรงงานยาเสพติดให้ฉัน แล้วพวกผู้พันจะทำอะไรกิน ตอนนี้ทางรัฐบาลของเราเปิดโอกาสให้พวกชนกลุ่มน้อยได้มีโอกาสร่วมปกครองประเทศ ต่อไปการจับอาวุธไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว จริงด้วย หนูก็เคยได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกัน แสดงว่านายพลจอมศึกกำลังจะวางมือ ใช่ พี่ชายผมเขากำลังขายกิจการทุกอย่างเพื่อเอาเงินมาเป็นทุนในการหาเสียงเลือกตั้ง รวมทั้งขายข้อมูลการค้ายาเสพติดของคนอื่นๆให้กับนักข่าวและ ซี ไอ เอ นั่นเป็นการตัดขาคู่แข่งที่กำลังจะลงสมัครรับเลือกตั้ง ไมเคิลไม่สมัครเลือกตั้งแน่ และทำไมไมเคิลถึงสนใจข้อมูลที่เหลือของนายพลจอมศึกนักล่ะ เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้ เพราะฉันไม่รู้ว่าพี่ของฉันเก็บข้อมูลสำคัญอะไรไว้ ยังไม่มีการคุยกันต่อ เพราะแคทเธอรีนเข้ามาขัดจังหวะ เธอสั่งลูกน้องเอาตัวพราวฟ้าออกไป เรืองเดชตกใจถามลั่นว่าจะเอาลูกสาวตนไปไหน แคทเธอรีนยิ้มเย็นตอบว่า ไปในที่ที่สบายกว่านี้ เรืองเดชหน้าเสีย ร่ำร้องไม่ให้เอาลูกตนไป แต่แคทเธอรีนไม่สน เรืองเดชทั้งห่วงลูกสาว และทั้งแค้นที่ทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เวลานั้น ไมเคิลกำลังคุยอยู่กับกำนันสิงห์และเล่าป๋ากำนันสิงห์อยากรู้ว่าผู้พันจอมเมืองขายโรงงานให้เรืองเดชทำไม มันมีตั้งหลายโรงงาน จะขายให้สักโรงงานจะเป็นอะไร แต่ฉันว่ามันแปลกๆ ขาดคำของไมเคิล แคทเธอรีนพาพราวฟ้าเข้ามาและเสนอความเห็น ก็ไปดูโรงงานมันสิ จะได้รู้ว่าทำไม จริงสิ เธอนี่เป็นคู่คิดฉันจริงๆ แคทเธอรีน โรงงานมันอยู่ที่ไหน กำนันสิงห์ถาม ไม่รู้ แต่มันสองคนคงจะพาเราไปได้ แล้วจะช้าทำไม พราวฟ้าสีหน้าตระหนก เล่าป๋ากับกำนันสิงห์ยิ้มร้าย แล้วลุกออกไปอย่างรู้งาน ส่วนไมเคิลเดินมานั่งข้างพราวฟ้าทันทีที่แคทเธอรีนจากไป ถ้าเธอดีกับฉัน ฉันก็จะดีกับเธอ ไมเคิลพูดจบก็รินเครื่องดื่มส่งให้พราวฟ้าด้วยท่าทีกรุ้มกริ่ม ขณะเดียวกัน อองเลนำทางตาจุน คม เมคาและเนตรดาวมาตามทางในป่า แล้วมาอยู่ที่สันเขาแห่งหนึ่ง มองไปเบื้องล่างเห็นความสวยงาม ที่เห็นข้างล่างนั่นเป็นตลาดใจกลางเมืองฝาง ดูมันใหญ่ขึ้นนะ ข้าไม่ได้มาหลายปีแล้ว นี่ใช่เมืองฝางที่บอกว่าเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนซื้อขายของผิดกฎหมายนานาชนิดใช่ไหม คำถามของเมคาทำให้คมชะงัก ถามดักคอว่า นายเป็นเซลแมน ทำไมรู้เรื่องดีจัง เมคารีบกลบเกลื่อน ก็ฉันเดินทางไปทั่วไง ได้รู้ได้เห็นอะไรมากมาย จริงไหมครับหมวด นี่ไม่ต้องมาเอาฉันไปเกี่ยวด้วยเลย เนตรดาวทะลึ่งตาใส่เมคาแล้วรวบรัดว่า เราต้องทำยังไง บ้านของไมเคิลอยู่ห่างจากที่นี่ราวยี่สิบกว่ากิโล งั้นจะช้าทำไมล่ะ บุกมันไปเลย เมคาใจร้อน แต่องเลบอกว่าไม่ได้ มันจะค่ำแล้ว ค่ำก็ดีแล้วไง ง่ายต่อการโจมตี ตามความคิดของข้า ควรโจมตีตอนกลางวัน เพราะเราไม่ชำนาญเส้นทางรอบๆที่เป็นป่า แต่พวกมันรู้จักทุกตารางนิ้ว เราเสียเปรียบมันมาก ข้าเข้าใจแล้ว งั้นคืนนี้เราก็นอนนี่ แล้วหาเหล้ากินสักจอกสองจอก พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน แต่จุนตัดบท ทุกคนคล้อยตาม ก่อนจะพากันไปพักที่บ้านเพื่อนของอองเลที่อยู่ไม่ห่างจากตลาด ภูผากับลูกน้องสี่คนออกจากที่พักของไมเคิลมาเที่ยวตลาด ขณะที่ทั้งหมดกำลังดื่มเหล้าเคล้านารีอยู่ในร้าน คิมหันกับแสงฉายเดินอยู่ด้านนอก แวะชมสิ่งของพื้นเมืองอย่างเพลิดเพลิน แสงฉายอยากได้สร้อยข้อมือที่ชาวบ้านทำขาย จึงให้คิมหันช่วยเลือก แต่คิมหันมีแผนเลือกที่ตนเองชอบ และเอามาแลกกับของแสงฉาย โดยพูดทึกทักเอาเองว่า เราใส่กันคนละเส้น ส่งสร้อยมานี่ ฉันชอบเส้นนี้ ฉันให้เธอ ส่วนเธอชอบเส้นนี้ เธอให้ฉัน เราแลกกัน เอามาสิ ฉันใส่ให้ เหมือนฉันชอบเธอ และเธอก็ชอบฉัน โอเคนะ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ แสงฉายบ่นงงๆ แต่ก็ยอมให้คิมหันแลกสร้อยข้อมือที่เพิ่งซื้อไปอย่างง่ายดาย ขณะนั้นร้านเหล้าผู้ภูผากำลังสำเริงสำราญกันเต็มที่ ภูผาถูกใจมากที่มีผู้หญิงลุมล้อมเอาอกเอาใจ ถึงกับพูดอย่างคึกคะนองกับลูกน้องว่า ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสวรรค์มาตั้งอยู่กลางป่าแบบนี้ เต็มที่โว้ย กลับเมืองไทยไม่ได้ก็อยู่มันที่นี่ละวะ ลูกน้องทุกคนพอใจส่งเสียงกิ้วก้าวขานรับลูกพี่ โดยทั้งหมดไม่เห็นว่าเวลานี้คิมหันกับแสงฉายมาหยุดยืนอยู่หน้าร้าน คิมหันอยากเข้าไปหาอะไรเย็นๆซ่าๆดื่มสักหน่อย จึงชวนแสงฉายไปหาที่นั่งมุมหนึ่ง แล้วนั่งสั่งเครื่องดื่มมาจิบชื่นใจ แต่ไม่ทันก็แทบสำลัก เพราะพวกภูผาด่าหน้ามาล้มโต๊ะจนลูกค้าในร้านกันแตกตื่น ภูผามีทหารรับจ้างของไมเคิลมาด้วย จึงเป็นต่อคิมหันกับแสงฉายหลายขุม ท้ายที่สุดสองคนก็โดนพวกภูผาควบคุมตัวไป แต่ข้าวของสัมภาระของเขายังอยู่ที่ห้องพัก ใกล้ค่ำเข้ามาทุกทีตาจุนพาพวกคมไปพักค้างคืนบ้านเพื่อนที่เป็นชนเผ่าที่นี่น่ากลัวมากเพราะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนโดยแท้ผู้คนนึกจะฆ่ากันก็ลงมืออย่างไม่สะทกสะท้าน ระหว่างทางกว่าจะถึงบ้านของเพื่อนอองเลไม่คาดคิดว่าพวกไอ้จอมลูกน้องของสิงขอนจะเห็นพวกตาจุนตอนแรกมันรีบกลับมาบอกสิงขอนแต่เปลี่ยนใจแอบตามไปจนถึงบ้านพักแล้วค่อยกลับมารายงาน เมื่อสิงขอนได้ฟังก็ยิ้มพอใจพูดกับเชนอย่างย่ามใจว่าแล้วไหมล่ะว่าไอ้คมมันต้องมา แล้วจะเอายังไงจอมเอ็งไปเฝ้าพวกมันไว้ทันทีที่มันออกเดินทางเราจะตามมันไปปล่อยให้มันลุยแล้วตลบหลังมันทีหลัง ขณะที่พวกสิงขอนกำลังยิ้มย่องลำพองใจอยู่นั้นเมคากับเนตรดาวถอยฉากออกห่างจากตาจุนกับองเลที่นั่งกงเหล้ามาคุยกันเบาๆผมเชื่อว่านายคมนั่นมีส่วนในการปล้นยาเสพติดของกลาง เป็นไปไม่ได้ช่วงที่เกิดเหตุปล้นเขายังอยู่ในเรือนจำ ใช่แต่เขาอาจจะวางแผนในคุกแล้วให้พวกเขาปล้นก็ได้พอออกมาก็มารับส่วนแบ่งที่นายเรืองเดช ก็มีโอกาสเป็นไปได้ นายคมคนนี้ก็มีประวัติไม่เบาเขาจบหลักสูตรรบพิเศษจากอิสราเอลซึ่งถือว่าเป็นการฝึกที่หินมากในเมืองไทยมีคนจบหลักสูตรนี้แค่สองคน แล้วอีกคนล่ะ เชนเวียงทอง ฉันเคยเจอมาแล้วมิน่าล่ะฝีมือระดับเทพเหมือนกัน ตอนเนี้ยผมเชื่อว่าไมเคิลกับกำนันสิงห์กำลังร่วมมือกันล้มนายเรืองเดชซึ่งจะว่าไปมันก็เป็นประโยชน์กับเราให้พวกเขาฆ่ากันเองไม่เปลืองมือเรา แหมทำไมเซลแมนพูดเหมือนตำรวจจัง เนนดาวแซวยิ้มยิ้มแล้วถามต่อ นายว่านายคมคิดว่านายเป็นตำรวจไหม ไม่ใช่แค่คิดเขารู้ว่าผมเป็นตำรวจแต่ผมก็เฉยๆไปเรื่อยจบงานเนี้ยผมหาหลักฐานจับเขาแน่ เออนี่นายว่าฉันจะได้กลับไปอยู่หน่วยปราบปรามยาเสพติดเหมือนเดิมไหม ทำเรื่องนี้ให้จบแล้วมันจะพิสูจน์ว่าที่ผ่านมาเจ้านายคุณคิดผิดมาตลอดที่สั่งย้ายคุณ เนดาวยิ้มออกรู้สึกดีกับกำลังใจของเมคาฝ่ายคมไปนั่งครุ่นคิดอยู่คนเดียวในมุมหนึ่ง สักครู่แต่จุนผลักจากอองเลเข้ามาเมียงมองก่อนถามว่าคิดอะไรอยู่หรือว่าเกิดกลัวตายขึ้นมาและพรุ่งนี้จะไม่ไป ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นซะหน่อย งั้นก็บอกมาว่าคิดอะไร ฉันคิดเรื่องเมคา เรื่องที่มันเป็นตำรวจใช่ไหม ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องคิดหรอกไอ้หมอเนี่ยมันเป็นตำรวจแน่ นั่นก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องสำคัญลุงว่าเขาใช่เคียวน้องชายฉันหรือเปล่า ทำไมเอ็งคิดอย่างนั้น ไม่รู้สิตั้งแต่ฉันเจอหน้าเขามันรู้สึกเหมือนเรามีความผูกพันกันถ้าลุงเป็นคนพบเคียวและพาเคียวไปให้หลวงตาบุญยืนลุงไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ เอ็งพูดแบบเนี้ยมันก็ทำให้ข้าคิดเหมือนกันนะบางทีข้าก็เคยคิดเหมือนกันว่าไอ้เมคามันคือเด็กคนนั้น เอาเถอะเสร็จเรื่องนี้เราไปหาหลวงพ่อบุญยืนกันเรื่องมันจะได้กระจ่างเสียที ฉันก็หวังว่าอย่างนั้นคมทิ้งท้ายอย่างมีความหวัง ไมเคิลเลี้ยงดูปูเสื่อพราวฟ้าอย่างดี มีอาหารเลิศรสขึ้นโต๊ะให้กินหลายอย่าง แต่หญิงสาวไม่สนใจ เอาแต่ขอร้องเขาให้ปล่อยเธอกับพ่อ พ่อของเธอยอมเลิกและยกทุกอย่างให้พวกเขา พ่อเธอว่าอย่างนั้นจริงๆหรอ พ่อบอกว่าอยากจะเลิกจริงๆ เอาไว้ฉันฟังจากปากพ่อเธอก่อนดีกว่า ดื่มสิ ไมเคิลชูแก้วไวน์เชิญชวน พราวฟ้าจำใจดื่มอย่างเสียไม่ได้ ทางด้านภูผาที่ได้ตัวคิมหันกับแสงฉายกลับมา เขาบอกแคทเธอรีนว่าสองคนนี้แสบมาก ทำให้ตนกับพ่อต้องหนีมาที่นี่ แคทเธอรีนจึงสั่งสมุนให้เอาตัวไปขังไว้ และบอกภูผาว่าพ่อของเขาไปธุระ ค่ำแล้ว รถทหารสองคันวิ่งมาตามถนนในป่า โดยมีเล่าป๋านำขบวนมาพร้อมกำนันสิงห์ ผู้พันจอมเมืองและเรืองเดชมุ่งหน้าไปโรงงานผลิตยาเสพติด แต่เพราะวิ่งมาตั้งแต่บ่ายจนป่านนี้ยังไม่ถึงทำให้เล่าป๋าบ่นอุบ จอมเมืองบอกอีกไม่ไกลก็ถึง เรืองเดชมองกำนันสิงห์พลางยิ้มเยาะ ถามว่าเขาคิดว่าจะโค่นตนลงจริงเหรอ กำนันสิงห์คิดว่าตนเองเป็นต่อเพราะมีพวกไมเคิลเป็นแบ็ค ตอบอย่างยโสว่า ตอนนี้มือฉันถือปืน ส่วนแกถูกใส่กุญแจมือ แกคิดว่าแกเหนือกว่าฉันตรงไหน ของแบบนี้มันก็ต้องดูกันไป พูดแล้วเรืองเดชนิ่งไปอย่างมีแผนในใจ ขณะเดียวกันคิมหันกับแสงฉายที่โดนจับมาขัง จู่ๆภูผาจะลากแสงฉายไปบำเรอกามตนเอง แต่โดนแคทเธอรีนกางก้านบอกว่าจะไม่มีการทำบัตรสีที่นี่ แล้วเธอยังด่าภูผาอีกหลายคำที่หื่นผิดที่ผิดเวลา ภูผาโกรธแต่จำต้องนิ่ง เพราะยังต้องพึ่งพาเธอกับไมเคิลอีก และแล้วกลุ่มของเล่าป๋าก็ไปถึงโรงงานผลิตยาเสพติด แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นคือความว่างเปล่า ภายในเหมือนโรงงานร้าง ขนาดจอมเมืองเองก็ยังประหลาดใจ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ กำนันสิงห์ชักปืนจ่อจอมเมืองอย่างฉุนเฉียว อย่ามาลูกเล่นดีกว่าผู้พัน ฉันไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไง ก่อนที่พี่จอมศึกจะตาย เขาบอกฉันว่าให้ขายโรงงานนี้ให้กับเรืองเดช แล้วฉันก็ไม่เคยมาที่นี่ เป็นปีแล้ว จะบอกว่านายพลจอมศึกหลอกขายโรงงานให้ฉันงั้นเหรอ เรืองเดชจ้องหน้าจอมเมือง แต่เขาส่ายหน้าบอกว่าไม่รู้จริงๆ มันต้องมีอะไรสักอย่าง กำนันว่ายังไง เล่าป๋าขอความเห็น แต่กำนันสิงห์ไม่มีคำตอบ ทันใดนั้นเรืองเดชที่แอบเอากิบติดผมของพราวฟ้าไขกุญแจมือตนเองสำเร็จก็พุ่งมาแย่งปืนในมือกำนันสิงห์ แล้วก็ล็อกเล่าป๋าเป็นตัวประกัน อะไรวะ เล่าป๋าโวยวายตกใจ ไม่มีอะไร แค่แกอยู่นิ่งๆ แล้วทำตามที่ฉันสั่ง ไขกุญแจมือผู้พันจอมเมือง เล่าป๋ากลัวตาย บอกลูกน้องที่เป็นทหารรับจ้าง ให้ไขกุญแจปล่อยผู้พันจอมเมือง พอเป็นอิสระ จอมเมืองก็ยึดปืนและกระสุนชุดใหญ่จากทหารรับจ้าง